สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน มิถุนายนนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีนะ เรามาเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของ ชาวราศีเมษก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ พลังงานไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาใบแรกนะคะ เป็นพลังงานของ การเก็บตัวเงียบก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะกลับมาอยู่กับตัวเองเป็นพิเศษนะ กลับมาเยียวยาอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากๆ ที่นกเห็นคือคุณต้องการการพักผ่อนนะคะ ต้องการความสงบทางด้านจิตใจนะคะ หรือเยียวยาความรู้สึกต่างๆของคุณก็ได้นะ คือคุณอาจจะหายเงียบไปจากสังคมจากเพื่อนนะในช่วงนี้ หรือว่าแบบ ทำตัวลึกลับนะคะ ไม่ค่อยอยากจะไปพบปะใครนะคะ มองว่า คุณต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ก็คือคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะแบบอยากเจอใครในช่วงนี้นะคะ หรือ เป็นช่วงที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีไอเดียหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ มองว่าการที่คุณสงบนิ่งเนี่ยนะ จิตใจของคุณเนี่ย สงบนะคะ แล้วก็เบาเนี่ยทำให้คุณเกิดไอเดียนะคะ มี ความคิดสร้างสรรค์ที่แบบ เกิดขึ้นนะคะ ในความคิดของคุณเป็นความคิดที่ดีนะคะ ไพ่หนึ่งไม้นะ อาจจะมีไอเดียดีๆ ในเรื่องของการงานในสิ่งที่คุณอยากจะทำก็ได้นะคะ เหมือนไปชาร์จแบตกลับมาแล้วก็มีไฟในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะทำอะไรนะคะเนาะ ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้พักเลยนะ คุณอาจจะต้องพักนะ เพราะว่าไพ่ก็บอกว่า อยากให้คุณพัก อยากให้คุณชาร์จแบตตัวเอง อยากให้คุณแบบ เยียวยา อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ร่างกายก็ได้จิตใจอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้คุณมีไฟนะคะ ที่จะใช้ชีวิต ต่อไปนะ มาดูซิเราในเรื่องของความรักเป็นยังไง Knight of Cups นะคะ มีแล้วหรือเปล่านะคะ เหมือนมีคนเข้ามาจีบมาชอบหรือว่ามีการพูดคุยกันแล้วนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่สี่ไม้ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่มีใครก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือบางคนเนี่ยนกมองว่ามีโอกาสได้คุยกันแล้วแหละนะคะ ได้คุยได้สานความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ความรักของคุณก็ มองว่า จะมีการพัฒนานะไพ่หนึ่งเหรียญกับสี่ไม้นะคะพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะมีการ ไปเข้าสังคมของเขาของคุณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะหรือสังคมรับรู้นะคะว่าคุณกำลังแบบดูใจกันอยู่คบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เนาะ ก็คือพลังงานความรักของชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะคุณก็ จะถูกรักนะคะถูกดูแลใจใส่นะคะแล้วก็ คนรักเห็นคุณค่านะคะให้ความสำคัญกับคุณนะคุณเกี่ยวข้องกับ ธาตุน้ำได้นะกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็กำลังจะมีความรักแบบนี้เข้ามานะคะ ขอดูความรู้สึก ของใครคนนั้นนะคะ ที่มีให้กับ ราศีเมษ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวราศีกันขึ้นมาเนาะ คนคนนี้นะคะเขาสนใจคุณนะคะเขาอยากเรียนรู้คุณ เขาอยากรู้จักคุณนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณดึงดูดใจเขามากๆนะเป็นอะไรที่แบบ เขาสนใจนะแล้วก็เขาหลงไหลในความเป็นคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น เสน่ห์นะคะการวางตัวของคุณนะคะ ความเก่งนะคะความฉลาด นะคะ ก็มองว่าเขาหลงไหลนะคะชาวราศีเมษมากๆแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยนะคะมองว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ฮอตคนหนึ่งเลยนะคะด้วยพลังงานไพ่7ถ้วยกับไพ่ คิงถือคทานะคะก็เป็นคนที่ฮอตเลย มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรนกมองว่าเขาไม่ได้สนใจ ตัวเลือกอื่นๆนะเนี่ย เขามี passion กับคุณเขามี ความสนใจคุณนะคะคุณดึงดูดใจเขานะคะดึงดูดความสนใจเขานะเนี่ย ก็คือเขาหลงในความเป็นคุณจริงๆนะคะหลงไหลเสน่ห์ของคุณนะคะแล้วคุณก็ น่าจะทำให้เขาแบบ เนี่ยค่ะเป็นสีไพ่ที่มีความร้อนแรงเนาะ ปลุกไฟในใจเขาก็ได้นะคะคุณทำให้เขาแบบ มีความกระตือรือร้นที่อยากจะ เข้าหานะคะที่อยากที่จะสานความสัมพันธ์นี้เนาะ มาดูซิแล้ว action ของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอดู action ของเขานะ action ของเขานะคะ ไพ่ The Tower นะคะ Emperor นะคะ พลังงานของชาวต่างชาติได้นะคะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเมืองก็ได้ นกมองว่า ตัวเขานะคะจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ตัวเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาไม่ไปไหนนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีอุปสรรคนะคะ มีความยากขนาดไหนก็ตามนะ เขาจะทำให้คุณรับรู้นะคะ ว่าเขาจะไม่ได้ทิ้งคุณไปง่ายๆนะคะ แล้วก็อยากทำให้คุณเชื่อมั่นในความเป็นเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณรู้สึกกลัวนะคะ อาจจะด้วยพลังงานในอดีตของคุณก็ได้นะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคะ นะ เขารักคุณอะ action ของเขาก็คือคุณจะเป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนานะคะ เป็นคนสำคัญ เป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะ แล้วก็จะมีช่วงเวลาดีๆ ที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ได้ใช้ร่วมกันนะ คุณจะเห็นถึงการแสดงออกนะคะ คุณจะสัมผัสได้นะคะ ความรู้สึกของคุณว่าเขารักนะคะ คุณพิเศษต่อใจเขามากแค่ไหนเนาะ เขารักคุณมากแค่ไหน ก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นความกลัวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วคุณก็กลัวที่จะเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความเป็นเขานะคะ ในความรักครั้งนี้ เขาจะชัดเจนเนาะ เขาจะทำอะไรแบบชัดเจนเลยนะคะ คนคนนี้นะ ตรงไปตรงมานะคะ รักก็คือรักนะคะ รู้สึกดี รู้สึกแบบไหนก็ชัดเจนนะ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมขึ้นมาเนาะ เขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ รักใครก็รักจริง รักแล้วรักเลยนะคะ เป็นประมาณนั้น ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองมากๆ ไพ่ไฮโรแฟนนะคะ คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้ เนี่ย คนคนนี้นะ คือเขาอาจจะพาคุณไปเจอกับคนที่เขาให้ความเคารพนับถือก็ได้นะคะ เขาจริงใจนะ จริงใจเปิดเผยนะคะ คนคนนี้นะ นี่ก็เป็น action ของเขานะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่สองไม้เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารหรือว่าเป็นรักทางไกลได้นะคะ Justice นกมองว่าไพ่สรุปนะคะเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะมีความพึงพอใจในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ มีการวางแผนนะ มีการวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางมาเจอกันก็ได้นะคะเกี่ยวกับอนาคตในความสัมพันธ์นี้มีการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตระหว่างคุณและเขานะคะแล้วก็ไพ่ Justice เนี่ยนกมองว่าเป็นความรู้สึกก็ได้นะคะที่ชัดเจนในใจว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่เราอยากจะ ชัดเจนด้วยมีอนาคตด้วยนะคะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะคะทั้งสองคนที่คิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้นะคะแล้วก็ เป็นพลังงานของความชัดเจนนะคะทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดต่างๆนะคะ นะจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ Six of Wands ก็เป็นความสำเร็จนะคะชัยชนะนะ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะนำไปสู่ ความสำเร็จก็ได้นะคะเนาะเนี่ยไพ่ The Sun คือนกมองว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะแบบ มีใจที่ตรงกันนะคะมีโอกาสที่จะสมหวัง ในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะไพ่ The Sun เนาะ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมีข่าวดีนะคะมีความชัดเจนนะคะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะ แล้วก็ ทุกคนรับรู้นะคะคนใกล้ตัวรอบข้างนะคะรับรู้ว่าคุณทั้งคู่คบกันอยู่แล้วก็ มีคนเห็นด้วยอ่ะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะมีคนสนับสนุนคุณทั้งคู่นะ คุณทั้งคู่จะแฮปปี้จะมีความสุขนะคะที่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกันเนาะก็เป็นพลังงานของความสุขนะคะสำหรับ คลิปนี้ของชาว ราศีเมษนะคะเป็นพลังงานที่ดีเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับเดือนนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะใครสนใจนะคะที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะเป็นพลังงานของคุณเองก็ สามารถแอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ